สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น map ช็อกโกแลตดูไบ Tower กันนะ นี่ แล้วเข้ามาแล้วไม่มีคนเลย นี่ ว้าว ว้าวก็จะมีแบบว่ารูปช็อกโกแลตดูไบตกลงมาด้วย ว้าว น่ากินมาก โอ้ฮัลโหล นี่นะทุกคนมีสไลเดอร์ จะมาลองเล่นสไลเดอร์กัน ตกไป ปริวหุย มีช็อกโกแลตดูไบ ช็อกโกแลตดูไบ อันนี้ช็อกโกแลตดูไบเหมือนในเซเว่นเลย Pink Chocolate Dubai Tower coming soon กำลังมา อันนี้ก็งั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลย นี่โอ้โหที่เซฟยังเป็นช็อกโกแลตดูไบ <laughs> เลย โอ้โหที่เซฟหรือเปล่าไม่รู้อาจจะเป็นแบบประดับตกแต่งเฉยๆ ตก ไม่เป็นไร ทำไม นี่กระโดดโดดเอ้า มันสามารถเกิดได้งั้นเราก็ลองเกิด ออกไปที่เซฟจริงๆด้วย แบบว่าง่ายมากเลยนะเนี่ยไอ map ไอ obby ช็อกโกแลตดูไบ ว้ายตก โอเคเกิดละ ปุ่ง ปึ่ง เราเล่นเร็วมากอันนี้เหมือนแบบว่าไข่มุกมั้ง วิไม่ยาวเท่าไหร่นะเนี่ยแป๊บเดียวเราก็เล่นเสร็จเพราะเราอะ ตัว top obby ไม่ยากนะเนี่ย ง่ายๆเลยลองมาเล่นดูได้นะทุกคน เนี่ย สีเขียว น้ำตาล แล้วก็ใครแบบว่าชอบช็อกโกแลตดูไบเนี่ยก็สามารถมาเล่นได้อันนี้ก็เป็นเค้กอันนี้เป็นสะพานช็อกโกแลตดูไบ เราเบียวช็อกโกแลตดูไบ เกิดไหม ก็แบบว่า ก็จะมีช็อกโกแลตตกมาด้วยนะเนี่ยทุกคน ก็ดีนะเนี่ย ก็จีนะ จีนะ อุ้ยผ่านอีกแล้ว อุ๊ยตก ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้เก่งเกินไง อุ้ยตก สกิปนี้ได้เลย <sighs> โอ้ ไม่เป็นไร เราเก่งอยู่แล้ว เราไม่ต้องแบบ เสียใจก็ได้ ชึบ เริ่มใหม่เลย เฮ้ยทำไมมันค้างอ่ะ แบบ กราฟิกก็ยิ่งค้างเลยครับปรับ โอเคไม่ค้างแหละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็เดิน ช็อกโกแลตดูไบ นี่ โอเคมาถึงตรงที่เราตกลงไปตายละ คราวนี้เราจะไม่ตก เนี่ยเห็นปะไม่ตก อันนั้นแค่ซ้อม ครั้งนี้ไม่ตกแน่นอนง่ายขนาดนี้ใครจะตก อันนี้พูดจริงละ ชึบ ชึบ ชึบอุ้ย อันนี้ซ้อม ซ้อมอีกรอบหนึ่งถ้าตกอีกก็ ซ้อมอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับแค่เป็น FC พี่โทมัสบ้า thank you ครับ อะไรเนี่ย อุ้ย ยังซ้อมไม่เสร็จนะแบบว่า มันต้องใช้ความพยายาม อึ๊บ ว้าว อันนี้มีแบบช็อกโกแลตดูไบมีไส้ด้วย เหมือนหญ้าเลยหญ้านะเนี่ย มันคือหญ้า แล้วก็มีซอสด้วยราดอยู่บนช็อกโกแลต อันนี้ก็กระโดดขึ้นได้นี่ เราจะไปข้างๆกันแต่เรากระโดด เนื่องจากเราเก่งเกิน เมื่อกี้เราเห็นช็อกโกแลตดูไบเป็นก้อนเลย ให้ทายคลิปนี้เราพูดช็อกโกแลตดูไบไปแล้วกี่รอบ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราพูดช็อกโกแลตดูไบไปกี่รอบ แต่เรารู้แล้วว่าพูดไปกี่รอบ 2 รอบนะคะ ก็ไม่บอกหรอกความลับทำไมถึง2 รอบ Thank you ครับ แอไปก่อนนะพี่แอดหน่อย ชุบชุบนี่ตรุบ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 อุ้ยได้อันนี้ช็อกโกแลตดูไบในเซเว่น ง่ายเกิน ว่าจะผ่านแล้วเนี่ย ตก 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 อันนี้แบบเอาจริงละไม่ซ้อมละ เห็นปะ เราต้องเอาจริง นี่ ช็อกโกแลตดูไบในเซเว่น ตก ยังไม่โดน ยังไม่โดนจุด save แต่เขาก็เก็บรายละเอียดดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยรู้ไหมมันต้องวางเองเนาะไอ้ซอสอะไรเงี้ยเอาติดอีก อยากเห็นแบบจุดที่สุดละ ว่าเป็นจริงว่าจะเป็นยังไงสวยไหม แล้วก็อันนี้ก็กระโดดดึงๆไปนะคะ ตุ๊บ นี่ อ๋อไม่รู้เลยอ่ะไอ้นี่อ้าวดวงเราไม่ค่อยดีนะเนี่ย เราชนะแล้ว เราชนะ เฮ้ยกดตายไม่ได้ โอเค แสดงว่าเป็นอันนี้ป่ะ ถูก <coughs> เราเก่งไหมล่ะเก่งใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องชมเรารู้ตัว ไม่ได้หลงตัวเองเลยนะ เฮ้ยว้าวชนะแล้ว เย้ โอ้แล้วก็จะมีที่นั่งตรงนี้ ก็คือที่นั่งของสำหรับผู้ชนะอุ้ยแต่งสวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ก็มี My Melodies แล้วก็สายลงแบบช็อกโกแลตดูไบ เราอยากกระโดด เราอยากลองกระโดดลงไปอ่ะงั้นเดี๋ยวจบคลิปนี้เราจะลองกระโดดลงไป พร้อมนะทุกคน มันสั้นเนาะ เล่นชิวๆสบายหัวมา หนึ่ง สอง สาม วู้สวยสวยสวย นี่ถ้าเราอยากกลับเรากดตายได้เลยเพราะว่าเรากระโดดลงมา ฮ่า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 นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหว่าบ๊ายบาย